สวัสดีครับรายการใครใครก็เข้าครัวนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการทำเมนูปลากระป๋องและวันนี้จะเป็นเมนู1ใน10ปลากระป๋องที่นิยมทำกันในอินเทอร์เน็ตนะฮะก็คือต้มยำปลากระป๋องนั่นเองส่วนผสมก็ง่ายๆเหมือนต้มยำทั่วไปนะฮะเราไปดูกันเลยครับ ต้มยำปลากระป๋องนะครับก็จะมีปลากระป๋องแบบนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นพวก ปลากระป๋องในน้ำมันก็ได้เหมือนกัน อันนี้เอาน้ำออกด้วยนิดหนึ่งข่าครับ เห็ดรวมครับจะใช้เป็นเห็ดอะไรก็ได้นะวันนี้ผมใช้เห็ดฟาง ก็ทางบ้านจะใช้เป็น เห็ดโคนหรือเห็ดอะไรก็ได้อันนี้เป็นตะไคร้ซอยครับ ใบมะกรูดหอมแดงบุบครับน้ำปลา น้ำมะนาวแล้วก็พริกครับสำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา foodtravel.tv ครับ มาลงมือกันเลยนะครับตอนแรกก็ ตั้ง หม้อ ให้น้ำเดือดเลยนะฮะ แล้วก็ผมจะเริ่มด้วย ตะไคร้ครับ ข่า แล้วก็หอมแดง ฮะ แล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะทุบพริกเนี่ยลงไปในชามนี้เลยนะฮะ เพื่อความรวดเร็ว หรือว่าจะใส่ไปในหม้อเลยก็ได้นะฮะ ใส่ไปในหม้อแทนแล้วกัน ตามด้วยเห็ดนะครับ ปลากระป๋องเนี่ยจะใช้เป็นพวก ปลาซาดีนปลาแมคเคอเรลปลาอะไรก็ได้เหมือนกันฮะสามารถได้หมดเลย ส่วนไอตัวน้ำปลากระป๋องเนี่ยก็สามารถใส่ก็ได้นะแต่ผมเลือกที่จะไม่ใส่ดีกว่ามันจะได้เป็น ดูเป็นต้มยำแบบว่าจัดๆมาเลยดีกว่า แล้วผมก็จะปรุงเลยนะฮะด้วยน้ำปลา พอเห็ดเริ่มสุกนะครับผมก็จะ ตามไปด้วยปลาของเราเลย แต่มีน้ำติดมาบ้างนิดนึงนะฮะ ก็ไม่เป็นไร พยายามไม่คนนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะคาวแล้วก็เพื่อไม่ให้ปลาเนี่ยมันแตกนะครับ สักแป๊บหนึ่ง ระหว่างนี้ผมก็จะ ใส่น้ำมะนาวไปเลยนะครับแล้วก็ปิดไฟ ตามด้วยใบมะกรูดครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ชิมรสชาติอีกทีหนึ่งแล้วก็เราไปดูในจานกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับปลากระป๋องต้มยำของเราสำหรับอัตราส่วนก็เหมือนเดิมนะฮะที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ